เดินมาตั้งไกลแล้วนะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงหอคอยเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวชมวิวไร่องุ่นกันต่อเลยจ้า ไร่องุ่นที่เห็นนี่นะคะ เขาจะปลูกไว้เพื่อทำไวน์นะคะ ที่นี่จะมีโรงงานทำไวน์เยอะมากๆเลยนะคะ แถวนี้จะขึ้นชื่อเรื่องไวน์นะคะ ทุกวันไม่มีแดดนะคะ แต่วันนี้แดดดีมากก็เลยได้มีโอกาสพาทุกคนขึ้นมาชมวิวข้างบนนี้นะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารีบเดินต่อกันเลยนะคะ หมู่บ้านที่เห็นจากข้างล่างนั่นนะคะ ดาวเดินขึ้นมาจากหมู่บ้านนี้นะคะ ตรงนี้ใบองุ่นเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ถ้าหน้าร้อนนะคะ นี่จะมีดอกไม้ป่าขึ้นเต็มเลยนะคะ ส่วนองุ่นนี้เขาเก็บเกี่ยวไปทำไวน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะตัดแต่งกิ่งต้นองุ่นนะคะ ให้งอกขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่ให้องุ่นเนี่ยเลื้อยยาวเกินไปนะคะ ช่วงที่องุ่นเริ่มออกลูกนะคะ เขาก็จะติดตั้งระบบเป็นเสียงยิงปืนนะคะ เพื่อไล่นกนะคะ เพื่อไม่ให้มากินองุ่นนะคะ ตอนแรกๆดาวก็ไม่รู้ค่ะ นึกว่าใครมายิงประทัดอะไรแถวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเสียงมันจะดังทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นระบบอัตโนมัติเนาะ เขาจะเวลานกเข้ามาใกล้เนี่ยมันมันจะเสียงมันจะดังอัตโนมัติเลยค่ะ รีบเดินต่อกันอีกนิดนะคะ เดี๋ยวใกล้จะถึงหอคอยแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ นู่นเห็นอยู่ลิบๆแล้วค่ะ วิวก็สวยงามมากๆ เดินเพลินมากเลยค่ะ มาถึงหอคอยกันแล้วค่ะทุกคน เย้ เดินไกลมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ สมกับที่เดินมาไกลนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนขึ้นไปบนโน้นนะคะ ไปดูวิวแล้วก็พระอาทิตย์ตกบนโน้นนะคะ